นี่คือฮุกภาษาไทยที่จัดหนักจัดเต็ม แบบลุ้นระทึกดึงดูด curiosity สุดๆ เหมาะสำหรับเปิดคลิป YouTube เพื่อให้คนดูอยากดูจนจบ เปลวไฟฮุกแบบเข้มข้นน่าติดตามสุดๆ ถ้าวันหนึ่ง แม่สามีของคุณพูดกับคุณตรงๆว่า ของใครของมันดูกันเองสิ ในวันที่คนที่คุณรักกำลังจะตาย คุณจะคิดว่าเธอใจดำ หรือว่าเธอกลัวความจริงบางอย่างหลุดออกมา เพราะหลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาที โรงพยาบาลกลับบอกว่า นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา และคนที่รอคุณอยู่ในห้องฉุกเฉิน อาจไม่ใช่คนที่คุณคิด เรื่องราวที่ถูกซ่อนไว้ใต้พรมมานานหลายปีกำลังจะถูกเปิดออก และมันจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล อีกเวอร์ชันสั้นแรงตัดเข้าฉากได้ทันที แม่สามีที่เย็นชา สามีที่ถูกหามเข้าโรงพยาบาล และจดหมายเตือนก่อนหมดสติว่า อย่ากลับบ้านคืนนี้ ความจริงอะไรซ่อนอยู่ในบ้านหลังนั้น ถ้าต้องการหลายสไตล์ หวานลึก ชักแรง ลึกลับ จิกอารมณ์ บอกได้เลยเดี๋ยวจัดเพิ่มให้ โรงพยาบาลโทรมาในตอนเช้าที่อากาศมุขมัว เสียงปลายสายสั่นเครือจนทำให้หัวใจฉันเต้นผิดจังหวะ พยาบาลบอกว่า คนในครอบครัวของคุณอาการหนักมากต้องให้ญาติมาด่วน ฉันยืนตัวแข็งอยู่กลางห้องครัว กลิ่นกาแฟที่ยังอุ่นลอยค้างในอากาศ แต่ลมหายใจฉันกลับเย็นวาบเหมือนโดนจับกดลงน้ำแข็ง ฉันรีบคว้ากระเป๋า มือสั่นจนซิปเกือบหลุดราง หัวใจตุบหนักแบบไม่เป็นจังหวะ ฉันมองไปทางแม่สามีที่นั่งอยู่บนโซฟา เธอกำลังกดโทรศัพท์ช้าๆแสงจากหน้าจอสะท้อนบนใบหน้าที่นิ่งสนิท ฉันบอกข่าวด้วยเสียงสั่น โรงพยาบาลโทรมาเขาอาการหนัก เราต้องรีบไปตอนนี้ แม่สามีเงยหน้าขึ้น สายตาเรียบเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอพูดเสียงเรียบ ของใครของมันดูกันเองสิ คำพูดนั้นฟาดลงกลางอก เหมือนประตูเหล็กปิดใส่หน้าแบบไร้เสียงเตือน ห้องทั้งห้องดูเงียบผิดปกติ เสียงนาฬิกาเดินดังแหลมราวกับย้ำความโหดร้ายของคำพูดเมื่อครู่ ฉันรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวบางลง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยแรงกดที่มองไม่เห็น ราวกับพื้นใต้เท้าสั่นไหว คล้ายจะพังลงได้ทุกวินาที สายตาแม่สามียังคงเฉยชา ไม่มีความวิตก ไม่มีความเป็นห่วงแม้แต่น้อย ฉันขยับปากเหมือนจะพูดอะไร แต่คำกลับติดอยู่ในลำคอ เหมือนถูกบีบไว้ด้วยมือที่มองไม่เห็น เสียงเตือนจากโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แจ้งจากโรงพยาบาลซ้ำว่าให้รีบมาโดยด่วน โลกหมุนเร็วขึ้น ไฟในห้องดูสว่างเกินไปจนอึดอัด เหมือนทุกสิ่งรอบตัวกำลังบีบเข้าหาฉันทีละนิด ฉันก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนกระดูกหน้าอกสั่นตาม และในวินาทีนั้นเอง แม่สามีถอนหายใจเบาๆ ยกแก้วน้ำขึ้นจิบ ราวกับเรื่องทั้งหมดไม่ใช่เรื่องของคนในบ้านนี้เลย ฉันมองภาพตรงหน้า และในความเงียบชวนอึดอัดนั้น ฉันเริ่มสงสัยว่า ความจริงบางอย่างในบ้านหลังนี้ อาจไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดมาตลอด ฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เสี้ยววินาทีเหมือนยาวเป็นนาที ความเย็นแล่นขึ้นจากส้นเท้าจนถึงท้ายทอย เสียงนาฬิกายังคงดังทีละติก ช้า คม และเจาะเข้าหัวใจราวกับเข็มโลหะ ฉันสูดลมหายใจลึก แต่กลับรู้สึกว่าปอดไม่ขยับตาม เหมือนอากาศถูกขโมยออกไปจากห้องโดยไม่รู้ตัว แม่สามียังนั่งอยู่ ท่าทางสงบ ขาไขว้กันอย่างเรียบร้อย นิ้วเลื่อนบนหน้าจอโทรศัพท์ช้าๆ ไม่มีแม้เงาของความตกใจ ฉันถามอีกครั้ง เสียงเบาแต่แตกพร่า แม่ไม่ไปจริงๆ หรือข้าเขาอาจจะไม่ไหวแล้ว เธอเหลียบตามามอง ชา เย็น ราวกับมองสิ่งของไม่ใช่คน ฉันบอกไปแล้วของใครของมัน คำพูดนั้นแทงเข้ากลางหัวใจ เหมือนกระจกแตกในอก แตกดังจนเหมือนได้ยินเสียงมันกรีด ฉันพยายามกลืนก้อนแข็งในลำคอ แต่ยิ่งกลืนยิ่งเจ็บ เหมือนมีอะไรติดอยู่ข้างใน ร้อน คม และขยับไม่ได้ ลมในห้องเหมือนหนักขึ้น ลมหายใจแรงของฉันสะท้อนกับความเงียบ เหมือนเสียงเดินในอุโมงค์ยาวที่มืดทึบ ฉันหันหลังจะเดินออก แต่เสียงแม่สามีดังขึ้นตามหลัง อย่าโทรมารบกวนฉันถ้าเขาเป็นอะไรไปแล้วล่ะ ร่างฉันชะงักทันที ขนลุกซู่ไปทั้งแขน ความรู้สึกเหมือนมีเงามืดเคลื่อนผ่านกระดูกสันหลัง ฉันหันกลับไปช้าๆ แม่สามียังคงมองหน้าจอ ไม่มีแม้การขยับใบหน้าแม้เพียงนิดเดียว ฉันถามเสียงแผ่ว ทำไมพูดแบบนี้ข้าเขาก็เป็นลูกของแม่ เธอวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ เสียงกระทบเบาๆแต่คม เหมือนมีดเฉือนแก้วหู สายตาของเธอเปลี่ยนไป ดวงตานิ่งสนิท ทึบ ลึก เหมือนซ่อนบางอย่างที่ฉันไม่เคยรู้ ลูกของฉันเหรอ น้ำเสียงแห้งและเรียบจนทำให้มือฉันเย็นเฉียบ เธอนี่ไม่รู้อะไรเลยจริงๆ ใช่ไหม หัวใจฉันเต้นแรงจนรู้สึกคลื่นไหวในหน้าอก ร่างทั้งร่างเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น กลิ่นอับของบ้านราวกับเข้มขึ้นทันที ฉันขยับปากจะถาม แต่ก่อนจะได้พูด เธอก็ยิ้มบางๆ ยิ้มที่ไม่ควรปรากฏบนใบหน้าของคนที่กำลังพูดถึงคนเจ็บหนักในโรงพยาบาล ความจริงบางอย่างนะ เธอพูดช้าๆ มันเก็บไว้ใต้พรมมานานมากแล้ว ฉันกลืนน้ำลายยากลำบาก หัวใจเต้นถี่เหมือนจะทะลุออกมา เธอยกมือขึ้นลูบผ้าพรมใต้โต๊ะช้า เป็นจังหวะ เหมือนกำลังลูบสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใต้จริงๆ และวันนี้ เธอพูดด้วยเสียงที่แผ่วแต่คม มันก็ถึงเวลาที่จะโผล่ขึ้นมา ฉันหายใจติดขัดทันที เหมือนลมห้องหายไปทั้งหมด ความเย็นจับแขนจนชาหนึบ ฉันถามเสียงสั่น แม่หมายความว่าอะไรคะเรื่องอะไรที่อยู่ใต้พรม แม่สามีเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มจางๆที่ทำให้ท้องไส้ฉันบิดตัว เธอไปโรงพยาบาลเธอ เธอเอนตัวพิงพนักท่าทางผ่อนคลายผิดเวลา แล้วเธอจะเห็นเองว่าใครกันแน่ที่กำลังรอเธออยู่จริงๆ ลมหายใจฉันสะดุด หัวใจตกลงไปในช่องว่างมืดดำในอก ฉันพยายามจะถามต่อ แต่สายตาของเธอสั่งให้ฉันหยุด เธอพูดประโยคสุดท้าย เสียงนิ่งเหมือนประกาศคำตัดสิน ไปเถอะ ความลับบางอย่างมันอยากจะถูกเปิดออกเองอยู่แล้ว ประตูบ้านเหมือนหนักขึ้นหลายเท่า ตอนฉันเกื้อมือไปจับลูกบิด เหงื่อเย็นซึมออกเต็มฝ่ามือ ทั้งที่อากาศในบ้านไม่ได้ร้อนเลยแม้แต่นิดเดียว ฉันผลักประตูออก เสียงบานพับดังเกียด ยาว แหลม เหมือนเสียงเตือนลางร้ายที่ฉันหลีกไม่พ้น อากาศด้านนอกชื้น กลิ่นดินหลังฝนตกตีขึ้นแรงจนรู้สึกได้ในโพรงจมูก แต่กลับไม่ช่วยให้สมองปลอดโปร่งเลย กลับยิ่งทำให้ภาพคำพูดของแม่สามีวนอยู่ในหัว แล้วเธอจะเห็นเองว่าใครกันแน่ที่กำลังรอเธออยู่จริงๆ หัวใจฉันเต้นแรงจนรู้สึกถึงแรงสั่นในซี่โครง เหมือนร่างกายกำลังเตือนบางอย่างที่สมองยังตามไม่ทัน เสียงรองเท้ากระทบพื้นถนน ดังชัดเจนเกินไป ทุกก้าวเหมือนเดินอยู่บนพื้นกระจกที่พร้อมจะแตก ลมพัดผ่านต้นไม้ ใบไม้เสียดสีกันเบาๆ แต่ความวังเวงกลับเกาะตามต้นคอฉันไม่ยอมปล่อย ฉันรีบเรียกรถ ประตูรถปิดดังปัง ลมหายใจฉันสั้นและถี่ ราวกับมีเงาไล่ตาม ทั้งที่ไม่มีใครเลย รถเคลื่อนตัวออก ไฟถนนผ่านไปทีละต้น แต่ละแสงสว่างเหมือนสายตาที่จ้องมอง เหมือนรู้ว่าฉันกำลังไปเผชิญหน้ากับอะไรบางอย่าง โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง แจ้งเตือนจากโรงพยาบาล คำว่าด่วนมากขึ้นมาบนหน้าจอ ตัวอักษรเหมือนใหญ่ขึ้น บีบอัดเข้าในสายตาจนรู้สึกเจ็บ ฉันกลืนน้ำลาย แต่ลำคอกลับแห้งเหมือนเศษกระดาษถูกบีบให้ยับ ระหว่างทาง ความคิดหนึ่งแทรกเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว หรือว่าเขาไม่ใช่ลูกของแม่สามีจริงๆ หรือว่ามีใครอีกคนรออยู่ที่โรงพยาบาล หรือว่าความลับที่เธอว่ามันเกี่ยวกับเรา ความคิดไหลเร็วเหมือนสายน้ำเชี่ยว แต่ละคำทำให้ใจฉันร้อนขึ้น ปนกับความกลัวจนแทบหายใจไม่ออก รถเลี้ยวเข้าเขตโรงพยาบาล ไฟนีออนสีขาววาบเข้าตา สว่างเกินไปจนรู้สึกเหมือนโดนลากเข้าสู่โลกอีกใบ ฉันลงจากรถ พื้นกระเบื้องหน้าทางเข้าเย็นเฉียบจนรู้สึกผ่านรองเท้า กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงจนเวียนหัว เสียงล้อเปลนเสียงเครื่องวัดชีพจร ทุกอย่างดังปะทะในหูจนหัวใจยิ่งเต้นแรง ฉันเดินไปที่เคาน์เตอร์ พยาบาลมองฉันด้วยสายตาเป็นห่วง เหมือนรู้มากกว่าที่เธอพูด ผู้ป่วยอยู่ห้องฉุกเฉินค่ะรีบตามฉันมา คำว่าผู้ป่วยทำให้ฉันชะงัก เพราะเธอไม่ได้บอกชื่อ ไม่ได้บอกว่าเป็นเขา ไม่ได้บอกว่าเป็นใคร ฉันรู้สึกถึงความหนาวไหลลงมาตามกระดูกสันหลัง เย็นและหนักเหมือนน้ำแข็งก้อนใหญ่ ฉันเดินตามพยาบาลไปตามทางเดินยาว ไฟบนเพดานแต่ละดวงสว่างวาบทีละช่วง เงาของฉันทอดยาวบนพื้น บิดเบี้ยวเหมือนกำลังพาไปสู่ความจริงที่ไม่ต้องการรู้ ฉันถามเสียงเบา เขายังไหวอยู่ไหมคะ พยาบาลไม่ตอบทันที เธอชะลอฝีเท้า เหมือนกำลังเลือกคำพูดที่จะใช้ หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา พยาบาลพูดช้าๆ คำพูดที่ทำให้ขาเกือบหมดแรง ญาติคนที่พามาส่ง เขาบอกว่าให้เรียกคุณมาดูเป็นคนสุดท้ายค่ะ ฉันหยุดหายใจไปหนึ่งจังหวะ เลือดในกายเย็นวาบ และในวินาทีนั้นเอง พยาบาลหันมามองฉัน สายตาเหมือนแฝงคำถามบางอย่างที่ฉันยังไม่เข้าใจ เพราะเขาบอกว่า นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาเลยค่ะ เสียงเตียงเคลื่อนจากในห้องฉุกเฉินดังขึ้น แผ่ว ลึก น่ากลัวจนหัวใจฉันแทบหยุดเต้น และประตูห้องฉุกเฉินกำลังเปิดออกช้าๆ เหมือนชวนให้ฉันก้าวเข้าไปเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้พรมมานานหลายปี พอประตูห้องฉุกเฉินเปิดออก กลิ่นยาฆ่าเชื้อและกลิ่นเลือดเจือบางๆ ลอยกระทบจมูกจนฉันต้องกลั้นหายใจ ไฟสีขาวสว่างจ้าทำให้ทุกอย่างในห้องดูแข็ง และเย็น ราวกับเวลาหยุดนิ่งอยู่กลางอากาศ บนเตียงผู้ป่วย เขานอนนิ่ง สายระโยงระยางเต็มร่าง หน้าซีดจนแทบจำไม่ได้ว่าเคยมีสีเลือด ฉันยืนมองเขา หัวใจเหมือนถูกบีบจนเจ็บชา ทุกความทรงจำที่เคยมีไหลย้อนกลับมาอย่างแผ่วเบา ฉันค่อยๆเดินเข้าไป เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสั้นๆ แต่ละก้าวหนักจนเหมือนลากทั้งร่างไปข้างหน้า ใกล้เตียง ฉันเห็นจดหมายซองหนึ่ง ถูกยัดไว้ใต้ผ้าห่มตรงปลายเท้า เหมือนเขาพยายามยื่นให้ใครบางคนก่อนหมดสติ ฉันหยิบมันขึ้นมา มือสั่นจนกระดาษแทบลื่นหลุด ตัวอักษรบนหน้าซอง คือชื่อของฉันเอง หัวใจฉันสะดุด แรงสั่นแล่นผ่านปลายนิ้ว เหมือนร่างกายรู้ว่าข้างในมีอะไรสำคัญกว่าที่คาด ฉันเปิดจดหมาย ตัวอักษรลายมือของเขา คดเคี้ยวเหมือนเขียนตอนที่หายใจลำบาก ข้อความสั้น แต่หนักเกินกว่าที่ฉันเตรียมใจรับ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับฉัน อย่าโทษตัวเอง และอย่าไว้ใจแม่ของฉันอีก บางเรื่องที่เธอไม่เคยรู้กำลังจะไล่ตามมา ขอโทษที่บอกทุกอย่างไม่ทัน รักเสมอ ฉันอ่านทวนหลายครั้ง น้ำตาเอ่อจนพร่าพราก ความจริงบางส่วนเริ่มต่อกันเป็นรูปเป็นร่าง ช้า คลุมเครือ และน่ากลัวเกินกว่าจะเข้าใจทันที แพทย์เดินเข้ามา เชิงบ่งบอกว่าเวลาของฉันใกล้หมด เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วน โอกาสรอดครึ่งต่อครึ่ง ฉันจับมือเขา มือเย็นจนเหมือนกระดาษเปียก แต่ยังมีแรงบีบกลับมาอ่อนๆ เสียงของเขาแผ่วจนแทบไม่ใช่เสียง ริมฝีปากขยับเบาๆ อย่ากลับบ้านคืนนั้น ฉันชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง แต่ก่อนจะได้ถามต่อ เขาถูกพยาบาลเข็นเข้าไปด้านใน ประตูห้องผ่าตัดปิดดังสนิท ฉันยืนอยู่คนเดียวกลางทางเดิน ไฟนีออนเหนือศีรษะสว่างจนปวดตา เสียงเครื่องมือแพทย์ดังไกลๆ เหมือนกำลังผลักฉันไปสู่ความจริงบทใหม่ ฉันมองจดหมายในมือ ตัวอักษรของเขา คำเตือนของเขา ลมหายใจสุดท้ายของเขา และในความเงียบนั้น ฉันรู้สึกว่าความลับที่ซ่อนอยู่ใต้พรม ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ถึงเวลาแล้วที่ฉันต้องเป็นคนเปิดมันเอง และไม่ว่าข้างหลังความจริงนั้นจะมืดแค่ไหน ฉันจะไม่ยอมให้มันกลืนคนที่ฉันรักไปอีก ฉันก้าวถอยหลัง สูดลมหายใจลึก และตัดสินใจว่า คืนนี้ ฉันจะไม่กลับบ้านหลังนั้นอีกต่อไป และนี่คือจุดจบของทุกอย่างที่เคยหลอกฉัน พร้อมกับจุดเริ่มต้นใหม่ ที่ฉันจะไม่ยอมเดินหนีอีกต่อไป